ทีนี้กูไปไก่กูสมัยปุ๊บแม่งพุ่งมาหมดเลยทั้งแปลงไม่ได้สักตัว เขาเป็นเจ้ามาจะโดน
ชอ ลอเห็ดชอลอ
โอเคไม่มีไปปลอดภัย
เยโด ตบได้อยู่
เดี๋ยวแพ้มาเดี๋ยวโดนป่า
กูละชอบความมั่นใจอย่างนี้มากๆเลยวะ
เดี๋ยวพอแพ้มาแม่งป่า
มันจะขึ้น diamond แล้วนะแอดอะ แอดอีกแค่2 แต้มอะ
เออว่าตา แต่กูไม่ให้ขึ้นเอาดิวอสกิล
ตอนนี้
ไม่ให้ขึ้นครับกูโยนครับกูโยนไม่ให้ขึ้นครับไดมอนอะไรล่ะ
ขึ้นไดเกียวได้เหมือนกันนะ
ฮะ เฮ้ยแปลกๆเลสกูไปไหนเอ่ย
ไม่มีตัวน่าเล่นเลยเฮีย
ช่วยหน่อย
ไปไม่ได้อะ
เหี้ยแล้ว skill ไม่โดน ไม่จำเป็นเว็บกูเอง อะไรวะ เหี้ยอะไรวะว่าทำอะไรอ่ะ
เละแล้ว
แต่กูเสียเลสอะดิเมื่อกี้ทำไมไม่ทัน ไหวปะวะกูกำลังไปอ่ะแต่ว่ากูเดินช้ามาก โอ้ แม่งกาด damage ผิดไอ้เหี้ยโดนเพื่อนกูดิ ผิวว่ะ ดุดสายลมว่ะไอ้เหี้ยเนี่ย
เฉย
ไอ้สันไอ้ perk ไอ้เนี่ยไอ้ perk ที่มันแบบ ชูเพื่อนขึ้นมาเราไม่ได้ Borrowed Time แล้ววะ
ๆใช่เหรอ
เออโคตรเศร้าเลย
แล้วมันทำอะไรได้อย่างนั้นอะ
มันมากลายเป็นชูเพื่อนแล้วเพื่อนวิ่งเร็ว110%แทนเพื่ออะไรวะ
เพื่อนก็คือชุบปุ๊บได้
จริงเลย
sprint burst อะ
เออเพื่ออะไรอ่ะ
โคตรกาก
เฮ้ยโอ้โห
กูอยู่อ่ะมาปะกูอยู่อ่ะมาปะ
ได้เหรอ
แล้วเราก็ไม่ได้ใช่ได้แค่พี่คนเดียวใช่ปะ
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะเอาเดี๋ยวดิ
ขึ้นเลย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 
อันนี้คือ smurf แล้วเหรอ อันนี้คือ smurf แล้วเหรอ
โอ้ยเฮีย smurf อะไรวะเจอกูกับเวฟ 2v3 ไปก่อน เดี๋ยวจะเตะไปให้โดนซะหน่อย
ปล่อยเมฆกูมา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 
รับเลยเด็ เฮ้ยเอากูมาวะเดินกลับเลย
พุ่งมาพุ่งมา
ที่กิ่งว่าอยู่แล้วเวฟสามารถปะ กูตามมึงได้กูตามมึงได้อะถ้ามึงขึ้นอะ หมดแล้วไม่มี skill ตามแล้วไป
เดี๋ยว
ตามไปแล้วป่ะตามไปแล้วป่ะ skill Q จะมาแล้วตามไป โอ้โหนิดเดียวเอง ขอโทษว่ะ โอ้ยเกือบโดน ได้แล้ว double kill ตายป่าวะตายแล้วตาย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 
แม่งวิ่งหาแม่งวิ่งหนีคาม่าไอ้เหี้ย มึงเห็นปะคาม่ากำลังวิ่งมาให้เกาะแม่งเดินหนี
มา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 ทางนี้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  ขึ้นเลย
ได้ได้ได้มาดิ เฮ้ยเมก โอ้ ติดเลส
อันนี้คืออะไรเนี่ย smurf หรือว่า smart dog หรือยังไงงง
สมอนฮอร์
อันนี้คือแค่มาขู่เฉยๆหรือยังไง <laughs> เดินอย่างมั่วเลยไอ้เหี้ยเลยลากอ่ะ
เจ้าของไอดีกลับมาเล่นแล้วเปล่า
มาขู่เออว่ะอาจจะใช่
ยิงเลยเอาไอ้ที่กลับมาเล่น เรียบกลับมาอันนี้ไก่หน่อยนะ
ได้ดูดิ สองป้อม
ไม่ ก็ตีเลยก็ได้ไก่อ่ะ
โดนกูสองป้อม เรียบร้อยเลนกลาง
ตีไก่กันเละเลยแล้วมันอยู่ล่างอ่ะว่า มันเอาเลี้ยงกูไปแล้ว อยู่ล่างเละแล้ววะ แต่กูไปล่างบ่อยมากเลยเนี่ย มันยังเละอีกเหรอวะ กูไปแต่ทันมันได้อีกเรื่อง มีเตะด้วย ขอให้ทันเถอะ ทางนี้
เตะเตะหน่อย โอเคมันไม่เอา
บอกว่ากูจะกินคิวไม่โดน
เอาเฮียกูอยู่นะ
เอ้ามึงอยู่เหรอวะกูรู้นึกว่ามึงกลับไปแล้วเว้ยเมื่อกี้
เตะได้ปะเตะมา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 
มาปะมาปะ มันโยนเปล่าวะทำไมมันทำเดินมาแบบนั้นวะ
เพื่อนมันเยอะ
เฮีย สวยเพื่อน มันเล่นป่าบมันเล่นเวทเปล่าวะ มันเล่นเวทนี่หว่า นี่ก่อนเดี๋ยว วางสิพ่อ
อ๋อสวย
วิ่งชนเลยวะคินเน่นอะ แต่มึงเกิดก็โอเคละ ยังไงเล่นเกมก็ชนะ เมื่อกี้นี้กูไปไก่กูสมัยปุ๊บแม่งพุ่งมาหมดเลยทั้งแปลงไม่ได้สักตัว
ยังไงต่อ
เหมือนใครสะจะอ๋ออยู่กลาง
มาสองตัวโดนกูสองคน
ไม่เป็นไร ยาวเลยไปยาวเลยไปเดี๋ยวอาถอกมาเราฆ่ามันอีก
โอเค กูเกิดคนเดียวมันก็ไม่ไหวหรอกเชื่อ
เกิดใครเกิดฝั่งนู้นนะ
มันต้องมีมึงโอเคมีแคนเน่นมีมึงอยู่โอเคได้อยู่ แต่เสียอีกไนท์ไปละ
เว็บอยู่ปะวะ
เอาไปเลยเหี้ยให้เพื่อน
ที่อาคาริแม่งหายพอดี
กูพร้อมกูพร้อมกูพร้อม มา
โดน
โอ้ยโอ้
โอ้ my god
โอ้ my god
holy shit holy shit
โอ้ my god
โอ้
โอ้
ไอ้เหี้ยโดนได้ไงอ่ะ
แล้วกูขึ้นแบบหมุนสองตัวแบบเบเบดอะไรนะเบเบดพอดีเฮียโคตรสวย
จริง เหี้ยแม่งแบบจริงๆอ่ะโดนได้ไงวะ
จริงเลยสัตว์ โคตรเวอร์ไอ้เฮีย มากันแล้วว่ะ
มา
อุ้ยโดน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 
โดนโอ้โหเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
นี่ smart heart มึง โอ้สวยเกินไปไง
จริงไง
กูรอไงกูรอไงเดี๋ยวนี้เริ่มเซียนนะ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
<laughs>
ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยกูโนติแล้วขึ้นได้เลยนะ มาถึงที่ของตัวเองอ่ะ อ่ะเอาเนี่ยได้แล้วมาอีกทีมา
จบเลยก็ได้มั้ง
ไม่เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่หนุกไม่ท้าทาย เอาชัวร์เอาชัวร์เดี๋ยวอาถอกแม่งเก็บเพนต้า
ได้ปะเนี่ย
ไม่เอาเดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้เยอะเกินนึกว่ามีสอง เว็บกูไปหาเว็บมันกำลังไปหามึงเยอะมากกูไปช่วยมึง รอก่อนนะอย่าเพิ่งขึ้นนะ เดี๋ยวจะขึ้นเลยก็ได้ เอ้าเตะผิดทาง อะไรว่าโลเลือดให้แล้วกัน โอ้โห แรงนะแต่ไหนแดมวะ
รอดว่ะ <coughs> ผิวจัดกู
อ๋อก็มีนี่หว่า สเมิร์ฟอะไรวะสเมิร์ฟเล่นงี้เหรอปกติสเมิร์ฟเขาเล่นอย่างงี้เหรอ
เฮ้ย
สงสัยเจ้าของตัวจริงมาเล่น
เฮ้ย
ในขณะที่เมฆส่งแอดขึ้นได แล้วเมฆก็ทำให้อาร์ทอกอดขึ้นเอ็มรอบสองเหมือนกัน
<laughs> จริงเหรอ
เออ
เออว่ะเรียบร้อยลาก่อน
And my bro took off your mans. I heard that was your top shotter. I got that much on my pants and my shirt, Balenciaga. My size came a long way. I was rocking daughter. I don't give a fuck about what the hoes say. These hoes know I'm.